เป็นแนวใดแหละก็ถือว่าน้องเพิ่นก็
แม่น
บ่เจ็บบ่ปวดอีกเนาะเว้าง่ายๆซะ บ่เจ็บบ่ปวดนั่นแหละบ่ทรมานอีกแล้ว
อื ม
ก็มันก็ยังทำใจยากนั่นแหละพี่น้อง เนาะ
แม่นก็ต้องทำใจทำใจยาก
อันนี้คือมื้อนี้นี่หากะแบบว่าปลงศพเพิ่นแม่นบ่อ้ายลอย
แม่น
อื
ปลงศพเพิ่นมื้อนี้
ม
ปลงศพน้องมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้อยู่ในวัดได้พี่น้องเอ้ยอันนี้เราก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังเพิ่นจังแบบว่า ลงมาแบบว่าเอาศพมาไว้อยู่วัดมาคบมางันอยู่วัดนี่นะคือบ่แบบว่าเอาลูกไปไว้อยู่เรือนแนวนี้หั้นนะมันเป็นแนวใด
เพิ่
กรณีนี้หั้นนะ
นว่าเสียมาแต่โรงหมอแล้วมันเอาเข้าเรือนบ่ได้
อื
ต้องในอยู่วัด
ม
โอ
ก็เรียก้แบบคนตายแฮงตายหยังเพิ่นก็เอาเข้าวัด
อื
โดยๆ
แล้วต้องได้ล้างบ้านบ่เอื้อย
ม
ได้ล้างฮีตของของเพิ่นมันเคย
บ่ได้ล้าง
อ๋อฮีตของเพิ่นที่เข้าวัดได้อย่างเดียว
เข้าวัดแล้วบ่ได้ล้าง
อืม คันมาเป็นบ้านอื่นเพิ่นสิเอาไว้เรือน
ไปโรงหมอจักมื้อ
มื้อเดียวนั่นแหละเอื้อยแล่นลงมาแต่บ้านมาแต่เป้าแต่หยังก็เอื้อยก็ลงมาฮอดชะโน ลงมาฮอดชะโนก็เนาะผัวก็ไปเฮ็ดงานแบบอยากช่วยกันหั้นนะบ่มีเงินมีคำค่ะ
อืม
เจ้าหั้นตอนเช้าเนาะบอกผัวตอนเช้าน่ะเจ้าหั้นขยันหาเงินปัวลูกแนวนั้นแนวนี้แล้วบอกหั้น
โดย
เบิ่งลูกน่ะมันแปลกไปแปลกไปแหละผัวเราไปเฮ็ดงานบัดนี้น่ะโทรถามผัวว่าผัวเออเจ้าเฮ็ดงานบ่เฮ้ยเออได้เฮ็ดแล้วว่ะได้เฮ็ดแล้วกับเจ้าปะซะว่าเจ้าแล่นมาหาลูกเด้อเฮาได้ลงแล้ว ได้แล่นมาแล้วแต่บ้านพุ่นนั่นขี่รถใช้ทางมาว่ะแต่ค่ารถก็เจ้าก็บ่เอาดอกก็ย้อนเพิ่นสงสารนั่นแหละเพิ่นบ่เอาค่ะ
อืม
เพิ่นก็มีน้ำใจ
อืม
เฮามันบ่มีมันทุกข์
เนาะ
แล้วก็แล่นมาหาเมียก็ เฮิงเติบแล้วบ่เห็นผัวมาแล้วก็เลยจ้างรอรถโดยสารน่ะก็จ้างให้ค่ะจ้างรอไปหาหมอหั่น
อืม
ไปฮอดโรงหมอนี่ค่ะจ้างประมาณก็จักเท่าใดแล้วเพิ่นจ้างให้เนาะเฮาก็บ่ฮู้จะพาลูกจะไปก่อนเด้อเฮาบ่ได้ไปส่งเจ้าว่าเฮาสิจ้างรถต่อให้เจ้าว่าแล้วก็พากันไปกับเอื้อยหั้นแหล้ว
อืม
อุ้มน้องค่ะ
โอ้พอดีไป สามคนเทิงน้องน้องเตี้ยบ่ชื่อเพิ่น
แม่นแล้วก็ท่าผัวมาแล้วก็พอดีน้องแล้วก็ขี่ใช้ชงว่าคนละญาตินำค่ะแต่เป็นค่ะบ่ได้ถ่ายเลยนะ
อืม
ทิศหนึ่งแต่แม่พาเมื่อบ้านหั้นบ่ได้ถ่ายเลย แล้วก็พอดีแม่พาหาหมอล่ะพอดีถ่ายบัดนี้ถ่ายแล้วคือบ่แม่น ขี้ข้นเฮานี่แหละเหนียว
อืม
อื
ล้างก็บ่
ม
ออกเหนียวหั้น แม่หั้นเต็มหมดแล้วแถวชิ้นแถวเสื้อนี่เนาะแนว
อืม
ก็ว่าเฮายังบ่ทันได้เข้าหาหมอเฮาอยู่นอกพี่
โดย
อืม
เออเอา
ลุง
อืม
ล้างแล้วแล้วแล้วจังว่าอุ้มเข้าไปหาหมอแล้วชงก็บ่มีลูกเฮาค่ะ
โดย
เชื้อก็เชื้อเก่านั่นแหล้ว ก็ยังเว้าอยู่โอ้ยลูกว่าคิดคอยชงเชื้อสินุ่งก็บ่มีว่าทุกข์อีหลีอีหลอลูกเอ้ยว่า
อืม
แม่ก็จักสิเฮ็ดแนวไหนคันเว้าถึงลูกเลย
อืม
มันว่าจมอยากได้เสื้อใหม่จนตายบ่ได้ได้ก็ย้อนแม่
อืม
อืม
บ่มี
โดย
<coughs>
อืม
แม่ก็เลยบอกว่าอดเอาลูกเอ้ยพ่อยังหาเงินสิซื้อให้ จนตายจากกันยังว่าอยู่จนชาวบ้านซื้อให้นุ่งให้ในหีบในโลงค่ะ
โอ้เสื้อผ้าใหม่ก็ดิ
แม่น ชงก็ชงขาดเป่า
ให้มันสะอาดเนาะ
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะฟังเอื้อยแก้วเพิ่นเล่าให้ฟังก็ เจ็บใจเพิ่นอยู่เนาะ
อืม
แม่จนว่าได้เฮือนน้อยสิเฮ็ดให้ลูกก็บ่ได้อยู่นำแม่ความทุกข์
อืม
อืม
อ่ะแข็งมกแข็งใจนะ เนาะ
แม่น
ตั้งจิตตั้งใจ
แต่เอื้อยมาแต่โรงหมอเอื้อยก็ยังบ่ได้ออกนะอยู่นี่เลย
โอ
อืม
้
เสื้อผอกเสื้อผ้าเอื้อยก็บ่ได้เปลี่ยนเลย
ตั้งแต่มาแต่โรงหมอเนาะ
อืม
แม่น
รถลูกหมอเพิ่นมาส่งบ่เอื้อย
ตั้งแต่มาแต่บ้านเสื้อผ้าอันเก่านี่
อื
โดย
ม
บ่ได้เปลี่ยน
อืม
ออกไปนามื้อนั้นว่าสิไปเปลี่ยน คือว่าแหนมเข้าเที่ยงแล้วมันมืดหมดมันตำใจหมด
อืม โดย
อืม
ช่อยม้อยอยู่เห็นแต่หมากับแมวที่มันอุ้มให้เห็นนั่น
อืม
นึกถึงตอนที่ลูกมักจับน่ะเนาะ
แม่น พากันกลับคืน
อืม
แม่น สู้เอานั่นแหละ เป็นกำลังใจให้
บ่อันลูกก็กินข้าวกินน้ำอยู่บ่ก่อนน้อง
มันบ่ได้กินมันกินบ่ได้แม่นป้อนคำเท่านี้คำเท่านี้น่ะ
อ๋อ จักมื้อจักมื้อบ่ได้กิน
มันย่ำบ่ได้มันคายออก
จักมื้อเราบ่ได้กิน
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ป๊าด้
โอ โธ่
เด็กน้อยเนาะมันก็
แม่น
มันเมื่อยมันเพลียนำบ่ได้กินนี่ก็พอแรง
แต่แม่ผู้บ่เป็นหยังนี่ก็เป็นทิศแล้วแม่บ่ได้กินข้าวหั่นเบิ่งลูกเป็นหั่น
แม่นแหล้วเห็นลูกเป็นก็เรา
อืม
กินแต่น้ำอย่างเดียวอุ๊ยน้องคู่มากินเด้อน้องเอ้ยกินเด้อ
ก็บ่อยากแหล้วเนาะ
มันกินบ่ลง
มันบ่อยากเนาะ
แม่นมันบ่อยาก
แม่นๆๆ
อืม หากน้ำก็กินได้อยู่บ่ให้ลูกสาวกินได้เนาะ
กินได้ เข้าโรงหมออยู่ในหั้นนั่นก็เจ้าคิดด้วยต้นจงชาติก็เจ้าก็ซื้อนมให้มันกินมันกินนมแม่บ่ได้เด้
อืม
อืม
แบบลิ้นมันตั้งแล้ว เจ้าฮ้องนี่นางหือ มื่นตาเบิ่งก่อนตาก็ใส่ม่องๆคือคนเฮาบ่เป็นหยังนี่ เจ้าเจ็บในไสอีหล่าบ่ตอบ
อ๋อ
อืม
มีแต่ค้างอย่างเดียว
เพิ่นเมื่อยแรงเลยเนาะ
แม่นมันเมื่อยแฮง
อื ม
มันเมื่อยมันพลอยแหละเด็กน้อย
แม่น เมื่อยมันพลอยเลยมีแต่แม่น่ะสิกเอาแพทย์หมอเพิ่นก็มีแต่ ตาบอันนั้นให้ตาบบาดมันให้ค่ะ
โดย
ติดอันนั้นหั้นเด้
อ้ายร้อยได้ไปทันลูกอยู่บ่ไปทัน
อืม
ทัน
เห็นใจ
ทันแม่น
ลูกอยู่เนาะ
ท่านเห็นใจ
ก็อยู่นำกันนั่นก็เอื้อยนี่ก็ขอกแพทย์เนาะแพทย์เอ้ยช่วยชีวิตลูกไว้แหน่ลูกเอื้อยไว้แหน่ว่า
โดย
ลูกของเอื้อยนี่มันเย็นหมดแล้วว่า
โดย
ปกติมันเป็นแพทย์เป็นหมอเนาะพอปั๊มหัวใจให้เฮาแหน่
โดย
อันนี้ดอก ไปส่องเบิ่งละอย่างนี้ไปส่องเบิ่งละอย่างนี้แงบแงบอยู่ก็ใช้แต่สโลมกับออกซีนะฮะ
อ
จักลายเฮ็
แล้วก็
ืม
ดบ่จัก
แม่นว่าสิกวดกาเบิ่งว่าลูกเฮา สิเต้นบ่นี่นั่นนี่
กรรมจรปกติบ่อืม
มีแต่สองผัวเมียนั่นเบิ่ง
โอ
เขาสิ้คิดว่าสภาพเฮาน่ะมันบ่มีเงินเฮามันทุกข์แล้วเขาบ่สนใจ
ตั้งแต่เอาเข้าโรงหมอแล้วเพิ่นบ่ได้มากวดเบิ่งเลย
แม่นเพิ่นบ่ได้มากวดเบิ่งเลยก็ยังว่าโอ้ยลูกเอ้ยว่าแม่ก็หมดความสามารถแล้วว่า
อืม
แม่นๆเบิดแหล้วเนาะเราก็แบบ
แม่น
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิให้เฮ็ดแนวใดซะคันว่าไปหาแพทย์หาหมอก็
ก็มอบให้เพิ่นแหล้วเนาะ
พึ่งพาอาศัยเพิ่นแหล้วเนาะมอบให้เพิ่นหั้นนะ
แม่นจำมานำเพิ่นก็เว้าบ่ม่วนใส่เฮา
อื
เพิ่นถามเงินถามคำอีใส่เฮาหั่นว่าเจ้ามานี่เจ้าเงินนำเจ้าว่าประมาณเท่าใดวะ
ม
อืม
เอื้อยก็บอกตามตรงเอื้อยก็มันพางไปหั่นน่ะมันอยากดีหั่นแหล้วเ
อืม
โดย
อื้อยก็บอกตามตรงว่าย่อมือใส่แพทย์ใส่หมอนั่นเอื้อยมีเงิน2 ล้านเดี๋ยวนี้หั่นอันนี้ก็หากู้หายืมมาเฮ็ดจั่งใดอยากได้ชีวิตลูกเอื้อยก็จนเว้าแบบนี้
อืม โดย
เพิ่นเว้าว่าปากเว้ามือชี้ก็ค้ำแอวใส่เอื้อยเอื้อยก็น้ำตาคุยา
อืม
ผู้หญิงบ่หรือผู้ชาย
วยาว ผู้หญิง
อ๋อ
ยอมหมอยอมแพทย์แล้วว่าขอชีวิตลูกของเอื้อยนี่คืนมา
อืม
เพิ่นก็บ่สน เงินเจ้า2 ล้านนั่นว่า บ่ได้พอค่ายาดอก
โดยแทนที่สิเว้ากับเราดีๆให้กำลังใจเราเนาะ
แม่น แม่นแทนที่ก็เคลียร์กับเฮาด
ให้คำแนะนำแม่น
ีๆว่าเงินเจ้า2 ล้านน่ะมันบ่ได้พอค่ายาดอกได้แต่2มื้อเพิ่นประมาณให้หั่น
คือแบบเห็นเราบ่มีเงินแล้วบ่อยากเว้านำเลยเนาะ
แม่น
อืม
จะว่าคิดอิ่มในใจนี่ช่วยชีวิตลูกบ่ได้หั่น
อืม โดย
อืม
ขออนุญาตนำเอื้อยโรงหมอแขวงบ่
แม่น
โอ
โอ้
หมอ้แข็ง ช้ำเอาลูกไปทิ่มตายจากแม่
เนาะ พอดีเพิ่นก็สิ้นใจอยู่โรงหมอเลย
แม่น
เข้มแข็ง
ลูกเฮามันเสียแล้วบัดนี้มันแข็งมาแล้วก็เลยใช้ให้ผัวเฮานี่ อุ้มไปถ่าอยู่ห้องเย็นรถน่ะยังบ่ทันได้มา
โดย อืม
อืม
ก็เลยเอื้อยนี่ก็เลยตอบแพทย์นั่นเอื้อยบ่ได้เอาไปเอื้อยสิท่ารถอยู่นี่ เอื้อยลูกของเอื้อยน่ะมันบ่แม่นหมูแม่นหมาเอื้อยก็ว่าแนวนี้แล้วเอื้อยสิชูซี่สิท่าอยู่นี่
โดย
สิให้อุ้มคนตายไปท่าอยู่ห้องเย็นน่ะสิมีญาติพี่น้องมาแต่ไสขังไว้อยู่นี่พู้นเนาะ
โดย
เฮาก็สงสารลูกเฮา
โดย
ก็เลยว่าท่าอยู่หั่นน่ะบัดนี้เพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็เว้านะค่ารถนะค่าราง
อืม
อืม
บัดนี้หั่น เว้านะค่ารถนะค่ารางแล้วบัดนี้ล่ะเอื้อยละเงินบ่พอ ก็ได้เงิน2 ล้านเนาะติดตัวบัดนี้หั่นก็แต่เอ้ยน้องช่วยมา นบ เอ้ยน้องก็เอ้ยน้องคือว่าเอ้ยน้องตัวเองหั้นแหล้วขอเก็บกันเอ้ยน้องก็บ่มีเก็บกันคนละแสนคนละ50นั่นน่ะพอได้
โดย
โดย
ช่วยเอื้อยหั้นน่ะ ว่าเฮาเดี๋ยวนี้เฮาตกรถตกรางแล้วว่า ลูกเฮาก็ได้เสียแล้วว่าก็เลยว่า เจ้าหาบัญชีมาว่าสิช่วยกันนี่ว่าผู้สิบผู้สาวว่าก็เลยว่าได้เงินเอื้อยเงินน้องนี่ล่ะส่งหั่นจ้างค่ารถมาหั่น
อืมจักแสนเอื้อยค่ารถ
ได้ล้านปลาย
อืมบ่แม่นรถโรงหมอบ่
อืม
รถโรงหมอแล้วเพิ่นเว้าเอาขอก็บ่ได้
อื
เฮาว่าเฮาขอก็บ่ได้บ่เฮาว่าเบิ่งสภาพลูกเฮาก็แบบนี้แล้วซุมเจ้าก็เอาใจให้เฮาแหน่
มันก็บ่ไกลปานใดเด้เนาะคือเอาแพงแท้
แม่น
แม่นมาฮอดพี่ก็ยังขอนำเอื้อยอีกเอื้อยก็ย่อมือขึ้นมา
อืม
โดย
เอื้อยบ่มีอีหลีลูกเอื้อยก็มันเป็นแบบนี้แล้วซุมเจ้าก็เอาชีวิตลูกของเอื้อยนี่ก็บ่ได้แล้วก็ยังว่าสิมาขอนำเอื้อยอีกคือว่าสิเอื้อยสิขอนำซุเจ้าว่ะ
อืม แนวนั้นก็มีเนาะ
แม่นเอื้อยก็เว้าแบบนี้แล้ว
อืม
ว่าเพศก็เพศอีหลีหรอโอ้ยเฮาว่าต้องบ่เห็นใจกัน
ช่างเป็น ก็รู้อยู่บ่มียังมาขอเพิ่มอีกอยู่
แม่น เงิน2 ล้านน่ะเพิ่นประมาณให้เพิ่นให้นอนประมาณ14มื้อรักษาลูกของเอื้อยหั่น เพิ่นว่าจังมันจังดีจังเซาว่าคันซุเจ้าอยากได้ลูกว่าเพิ่นเว้าแนวนี้หั่น ว่าเงินซุเจ้า2 ล้านน่ะมันบ่พอดอกว่า อ้าวเฮาว่าบ่พอก็เฮ็ดแนวใดเฮาค้ากระต่ายขายก็ได้เงินเฮาว่าเฮามันบ่มีอีหลีซั้นเฮาก็บ่แล่นหาแพทย์หาหมอ
โดย
เอื้อยก็เว้าแนวนี้แล้ว
โดย
เพิ่นก็เลยบ่สนใจ
อืมเนาะ
อืม
ปะให้ลูกเอื้อยตาย
แทนที่ว่าสิช่วยชีวิตคนก่อนเนาะ เรื่องเงินเรื่องคำจั่งว่าทีหลัง
แม่น แม่น ยังว่าพากันเบิ่งใจลูกอยู่นี่เตียงนั่นฮะ จนว่าแพทย์เอ้ยเหลือใจเด้มาแล้วเจ้าให้ไปนี่มาเว้าเฮาอี
อืม
อืมบ่
กว่าเจ้าบ่ได้อายบ้านอายเมืองว่าคนเต็มหมดแถวนี้ว่าปัดสิมีโตคนเดียวมีลูก
อืม
ว้าวก็เฮาหั่น
แพทย์เพิ่นนำมาเว้าใช่นะ
อืม
แม่น
โอ้ยเนาะ
แนวนี้ก็เว้า
โอ้ยเฮาว่าจะแม่นชาติเฮาเกิดมันเป็นคนชาตินี้เฮาทุกข์ใจ
โดย
อีหลี
เนาะน่า
คันเว้าถือกัน ลูกหลานพวกแพทย์พวกหมอเดะมันสิเป็นแนวใด